ด่วนเอกนิษฐ์ปัญญาถอนตัวทีมชาติ แฟนบอลไทยสุดงง การติดทีมชาติไม่สำคัญอีกต่อไป คลิปนี้ท็อปชอบบอลมาชวนแฟนบอลไทยพูดคุยเรื่องราวนี้กันนะครับ ต้องบอกว่าเป็น Talk of the Town ของเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหลังจากที่ดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ถอนตัวจากทีมชาติไทย โดยมาซาดะอิชิเรียกพิชาอุทาเข้ามาแทนทันทีนะครับ โดยเอกนิษฐ์ปัญญาให้ผลว่าต้องการมีโอกาสร่วมฝึกซ้อมในช่วง pre-season กับอุระวะเรดไดมอนด์ต้นสังกัดในเจลีกญี่ปุ่น หลังจากมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือมาเป็นแพรมาเทียเฮกโมชาวนอร์เวย์นะครับทำให้เอกนิษฐ์ปัญญาใช้เหตุผลนี้ในการถอนตัวทีมชาติ ซึ่งกำลังจะแข่งขันเอเชียนคัพในอีก เก้า วันที่จะถึงนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นข่าวข่าวที่แฟนบอลไทยตอนนี้เนี่ยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มีเสียงที่ออกมาเป็นทัวร์ลงของเอกนิษฐ์ปัญญาเลยว่าเฮ้ยการถอนตัวของทีมชาติของเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยเป็นข่าวที่ต้องบอกว่าเฮ้ยน้องมันคิดอะไรอยู่ ไม่รู้ว่าโลกของฟุตบอลทีมชาติเนี่ยมันสำคัญขนาดไหน ต้องบอกว่าอันดับหนึ่งของฟุตบอลคือฟุตบอลโลก แล้วก็อันดับสองในการเมเจอร์ต่างๆระดับระดับยิ่งใหญ่เนี่ยก็คือบอลชิงแชมป์ทวีป ซึ่งเอเชียนคัพก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่ารายการนี้เนี่ยเป็นรายการที่แฟนบอลไทยคาดหวัง เพราะทีมชาติไทยในยุคของมาซาดะอิชิเนี่ยไม่มีทั้งชนาธิปสงกระสินไม่มีทั้งพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดา แล้วก็เจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยก็ขึ้นชื่อว่าจะเป็นตัวทายตัวแทนของพี่เจชนาธิปในการเล่นกองกลางตัวรุกนะครับ พอข่าวแบบนี้ออกมาเนี่ยมันทำให้แฟนบอลไทยก็รู้สึกสุดงง รู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นสิ่งที่น้องตัดสินใจแบบนี้เนี่ยมันถูกไหม แล้วก็การที่ หลายๆคนก็คิดว่าเฮ้ยการที่เราได้ไปโชว์ในฟุตบอลเอเชียนคัพเนี่ยน่าจะมีแมวมองหรือมีเอเย่นต่างๆ มองน้องมากกว่าที่จะไปเล่นไปซ้อม pre-season กับอุระวะเรดไดมอนด์นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเกิดขึ้นในโลกโซเชียลเลย แล้วก็ต้องบอกว่ามันการที่น้องมาเรื่องการถอนตัวในช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่ อย่างที่บอกครับมันไม่เหมาะไม่ไม่ควรเวลามันไม่ได้จริงๆ เพราะว่าการแข่งขันของเราเนี่ยก็จะเกิดขึ้นใน แปดเก้า วันที่จะถึงนี้แล้ว แล้วก็เราก็เป็นช่วงที่กำลังเริ่มเก็บตัวด้วย คือพอมันออกข่าวแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้ วงการโซเชียลหรือว่าในเรื่องอของโลกฟุตบอลไทยเนี่ยมันเดือดด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเกิดขึ้นเลยการตัดสินใจแบบนี้เนี่ยคืออย่างเช่นอย่างญี่ปุ่นเนี่ยอย่างเช่นวาตารุเอนโดหรือแม้กระทั่งซองฮึงมินเนี่ยเขาอยากจะเล่นรายการนี้นะก็ถือว่าความสำคัญบางทีมันก็อาจจะคิดอาจจะต่างกัน อันนี้ในมุมมองของคนที่มองในส่วนของเฮ้ยอยากให้น้องเล่นอยากให้น้องได้มีโอกาสนะครับ ก็ถ้ามองในมุมของเอนิสก็เราก็คงเราไม่ใช่บุ๊กเราก็ไม่เข้าใจว่าในใจจริงๆมันคิดน้องมันคิดอะไรอยู่นะครับ คือโดยส่วนตัวโอเคแหละน้องก็คงต้องการปรับตัวกับสโมสร คือมันอยากน้องอยากจะเล่นอยากจะจูนกับโค้ชใหม่อยากจะเข้าแผนใหม่เพราะที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้มีแมตช์ฟิตที่ได้ลงเล่นเป็นตัวหลักเลยเป็นตัวสำรองซะส่วนใหญ่แล้วคิดว่าตัวเองมาทีมชาติก็อาจจะไม่ได้ลงเป็นตัวจริงอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้ามองในเรื่องดีของทีมฟุตบอลไทยก็คิดว่าเอ้ยอย่างน้อยเราก็น่าจะได้คนอื่นที่มาแสดงศักยภาพของตัวเองที่มาดีกว่าเอกนิษฐ์ก็ได้ก็ต้องบอกว่ายังไงเนี่ยเรื่องนี้ก็ต้องคุยกันอีกยาวนะครับก็ถือว่าเป็นหลากหลายมุมมองที่แฟนบอลไทย คิดเห็นกันอย่างไรก็ลองมาแลกเปลี่ยนมาแชร์กันว่าเฮ้ยต่อไปนี้เนี่ยการติดทีมชาติของนักฟุตบอลไทยมันจะต้องเป็นอย่างไรต่อไปมันต้องให้ความสำคัญใหม่ รวมไปถึงสมาคมก็ต้องเป็นคนที่จัดการเรื่องของโปรแกรมต่างๆได้ดีกว่านี้เราก็ต้องโทษถึงสมาคมด้วยนะครับว่าเหตุการณ์การเก็บตัวแบบนี้มันมีผลส่งผลให้นักเตะเข้าๆออกถอนๆอยู่ประจำเพราะเราไม่มีโปรแกรมที่ชัดเจนที่เราจะ ทำให้เป็นเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับก็ถือว่าสมาคมก็ต้อง รับ ลูกนี้ด้วยแล้วก็ไปปรับในส่วนของโปรแกรมต่างๆให้มันชัดเจนเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับก็ถือว่าครั้งนี้ก็คงเชื่อว่าแฟนบอลไทยคงจะจดจำเรื่องราวของบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาแบบนี้ไปต่อไปเชื่อว่ายังมีคนเชียร์น้องอยู่แล้วก็ยังมีคนที่ไม่เข้าใจเกลียดน้องแน่นอนนะครับว่าเฮ้ยต่อไปไม่ต้องเรียกบุ๊กมาติดทีมชาติแล้วเพราะว่าให้ความสำคัญกับทีมชาติน้อยลงไปอะไรเงี้ยฮะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปยังไงมันจบวันนี้ วันพรุ่งนี้ก็ต้องมีคนอื่นมาแทนอย่างเช่นพิชาอุทาก็เข้ามาแทนแล้วก็ต้องซ้อมกันต่อไปนะครับยังไงเราต้องตามเชียร์ในเอเชียนคัพในวันที่สิบหกนี้ที่เราจะพบกับคีร์กิสถาน ก็สู้เท่าที่มีสู้เท่าที่มีเวลาของอิชิได้เตรียมตัวนะครับก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวใกล้ถึงเกมมาพูดคุยกันหลังเกมนัดแรกมาคุยกันต่อว่าเฮ้ยมันเป็นยังไง การเล่นของทีมชาติไทยมันจะไปรอดไหมก็หลายคนคาดเดานะครับว่าทีมเราทีมชาติไทยเราคงจะ ตกรอบแรกก็ยังไงรอติดตามว่าจะเป็นดั่งคำทำนายหรือเปล่านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ใครคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับผม